สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกเช้าครับ ลงถุงตาหาอยู่หากิน มาตามปกติแล้วพี่น้อง ดักหนูไว้บ้านนี่ พาพี่น้องมายามมาเบิ่ง มาติหมานมาหมานยามเช้าครับ ไปลุ้นกันพี่น้อง ทางทุ่งทางแล้วครับ หมานบ่หมานพี่น้องว่า ไปลุ้นกันครับ แต่หมานบ่น้อ ว่ามันหนูเหลืออยู่แล้วพี่น้อง สองตัวสามตัวนี่แหละ มาเบิ่งฮอยมันเที่ยว ไปลุ้นกันว่าสิคือบ่มื้อเนี่ย แต่ป้ายกี่ดีกี่ได้พี่น้องเอ้ยครับ ครั้งแรก หลังสอง ลุ้นไปพี่น้อง ฮอยหมากอร่อยก็หลายครับ ตัวแซ่บนัว เพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บครับ ว่านี่มาเห็นบินขึ้นสามสี่ตัวพี่น้อง โอ้ย อุ้ย ตาย ตื่น <laughs> นกนอนกกไม้พี่น้อง ตลาดบินขึ้นแล้วตื่นครับ โอ้ย คือบ่มีคนมาซูน เพิ่นห้อยเพิ่นพี่น้อง ทองยังแข็งทั่วทีปครับ หมู่บ้านบินขึ้นจากนี้ ตื่นหมด บินขึ้นตัวจั่วครับ หมากแซ่บนัวเพิ่นเอิ้น ไปลุ้นกันอีกเรื่อยๆ พี่น้อง มีซีรีส์แท้ พดไม่เยอะพี่น้องมื้อนี้ครับ โอ้ย นั่น หมากอร่อยพี่น้อง หมากแซ่บนัวครับ ไปแล้ว <laughs> ออกจากนี้ว่าหั่น หลายครับ เป็นหมากแซ่บนัวปะนะ ยามหนุนกันครับ ลุ้นกัน มันบ่มัน ลองเกี่ยวเขาก็ตายออกจากนี่แล้วพี่น้อง มันจะไปเข้าหลักนี่นะถือว่าบู แต่มันยังตัวบูบูมือเนี่ย เสย คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ออกทางนี้เนาะ หนูนี่เนาะ หาหม่องหนึ่งเปรี้ยวหม่องหนึ่ง ผู้ใดเคยพ้อ ห้อยหมากอร่อยพี่น้อง ครับ วัดบินขึ้นออกจากนี่ตัวบักใหญ่เลยครับ โอ้ย โอ้ ฟ้องเลยตันนะ เงียบๆ ไปพี่น้องเอ้ยครับ หากัดงาไม้ไม่ไหม ไป ขึ้นไปเรื่อยพี่น้อง ปวดพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ ปวด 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 โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ปวด โอ้ หมุนหลุดปุ๋ยเลยพี่น้องเอ้ย หนึ่งตัวครับ เรียบร้อยแล้วครับ หมุนปุยเลย เอ้า ว่ามันจะบ่ถืก ถืกจังได๋ครับ เอ้า หนูขาวครับ พร้อมงามละ นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งตัว เอ้า เหลือสองหลังสุดท้ายครับ เอา ลวดหนามพี่น้อง นี่นะ พอแล้วพี่น้อง เอา ปลดออกก่อนครับอันเนี้ย โอ้ย ตาย กูกัดคนซะ เอา ปลดออกเดี๋ยวครับ เอา หลังจากปลดแล้วครับ เหลือสองหลังสุดท้าย นี่ปลาเนี่ย ไปลุ้นนำกัน ว่าสิบ่ถืกพี่น้องเอ้ยครับ ไผเนี่ย มิดซีรีสองหลังนี่ พลาดซื่อๆ พี่น้อง ขนาดล็อกแท้ยังบ่อยู่ครับ เอา ตัวเดียวพอได้ตื้มกันไว้ครับ มีไว้หั่นตัวหนึ่ง ขังไว้พี่น้อง มันจะมีพี่น้องมายามครับ เดี๋ยวสี่หลังสุดท้ายพี่น้อง อย่าไปลืมครับ ลุ้นกันสี่หลังนี่ โอ้ย หลังแรกก็บ่ผ่าน ปลาหมามุ้ยพี่น้อง ท่อน้ำแตกต้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะได้ นี่ มีสองหลังครับ สานี่ปลาหลายพี่น้อง เอา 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 ของเคี่ยมามุ้ยแห้งพี่น้อง ลุ้นสองหลังสุดท้าย มันบ่หมาน ได้มาแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง ตัวนี้บนห้อยขวดมันได้ปุ๋ยเลยพี่น้องเอ้ยครับ ตีนสาครับ มีสองหลัง ลุ้นนำกัน โอ้ย หลังนี้ผ่านไปซื่อครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็ผ่านเลยเด้อพี่น้อง โอ้ย เอา ถือว่าหมานตัวเดียวพี่น้อง บ่ขาดแรงขาดง่ายครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หมานแต้มเดียวครับ ถือว่าบ่ขาดแรงขาดง่าย ก่อนได้มาตัวหนึ่ง เลี้ยงมาให้แล้วพี่น้องครับ ตัวนี้ตัวนั้นครับ ตัวนี้ได้มาอีกตัวหนึ่งมื้อนี้ ตัวน้อยก็เก่า เอา นี่แหละคือเป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน หาอยู่หากินนี่มันพี่น้องเนาะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องครับ มื้อต่อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ